ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ ทุกวันนี้สถาปัตยกรรมบ้านเรือนข้าวของเครื่องใช้หลาย ๆ อย่าง ได้ทรุดโทรมลงไปตามกาลเวลา แต่พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นขุนละหารอำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส ได้เผยแพร่สิ่งมีค่าหลายอย่าง และกระตุ้นคนรุ่นใหม่ ให้อนุรักษ์ศิลปะและวัฒนธรรมท้องถิ่น ซึ่งข้างในพิพิธภัณฑ์นี้จะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นสถานที่ที่เก็บสะสมของโบราณ การเปิดพิพิธภัณฑ์ขุนละหาร จึงไม่เป็นเพียงสถานที่ไว้เก็บของโบราณวัตถุที่หายากในปัจจุบันเท่านั้น แต่ยังถูกออกแบบเพื่อการสานต่อองค์ความรู้สู่เยาวชนในหมู่บ้านที่ยังมีความสนใจในศิลปวัฒนธรรมของท้องถิ่น อย่างเช่น การแสดงการต่อสู้ซีละที่ปัจจุบันค่อนข้างจะหาดูได้ยาก ซึ่งเยาวชนสามารถเข้ามาร่วมเรียนศิลปะแขนงต่างๆได้จากครูในพิพิธภัณฑ์ขุนละหารค่ะ
ดีใจมากครับ เพราะว่าเราทำพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาก็อยากให้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิต เป็นพิพิธภัณฑ์ที่จับต้องได้ สามารถเคลื่อนไหวได้ แล้วก็ที่ผ่านมาเด็กๆก็มีให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ก็เป็นแรงผลักดันให้เด็กๆ เป็นแรงกระตุ้นให้เขาที่อยากมาตรงนี้เราก็ดีใจแทนครับผม
ดิฉันเองเนี่ยก็ได้มีโอกาสทางผู้ใหญ่ให้ไปเรียนรู้ฝึกอาชีพมาเพื่อที่มาเป็นครูสอนฝึก เยาวชนเด็กๆที่นี่ให้ได้มาเรียนรู้ค่ะ
การอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยให้ยังคงอยู่ตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันเป็นเรื่องที่ยาก น้องปิ่นเชื่อว่าถ้าหากทุกคนทุกภาคส่วนร่วมมือร่วมใจกันในการรักษาศิลปะวัฒนธรรมของเรา ก็ยังคงอยู่ต่อไปค่ะ เด็กหญิงสุทยากล้าหาญ ผู้สื่อข่าวอาสาเด็กคิดเด็กทำรายงานค่ะ